โอเค สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับ map Fisch นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่เป๊ะๆเลย ก็คือตอนนี้ง่วงแล้ว แต่นั่งหาข้อมูลให้คนดูเนาะสำหรับ quest ใหม่ <laughs> สำหรับ quest ใหม่ทั้งหมดก็คือ Kitten ไอตัวที่อยู่ในนี้นะฮะ ว่ามีอะไรบ้างจริงๆมันมีทั้งหมดอยู่ สาม part เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีเบ็ดที่เป็นเบ็ดที่อยู่ในถ้ำชั้นสี่เนาะเป็นเคลมอะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมเปิดสมุดดูก่อนเคมโซนนะครับ ก็คือถ้ำนี้มันจะมี quest อยู่ข้างบนด้วย แต่นี้เดี๋ยวค่อยดูกันอีกที เรามาดูเจ้า quest ของ Crazy Cat Lady ก่อนนะฮะ ตัวนี้นะครับมันจะมีอยู่ สาม part หลักๆ แต่ทุก part มันจะเป็นการใบ้และแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ผมจะเอาทั้งหมดมาบอกนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยมันต้องใช้ตัวอะไรบ้างนะฮะ ตอนนี้ผมทำถึง part เวลที่สองนะครับ ก่อนไปดูกันนะฮะ ก็ขอฝากไว้ก่อนเลยดีๆนะครับ ถ้าใครอยากได้ไก่เบ็ดเลเวลเทพๆก็มีนะฮะ รับ gift game pass ก็มี เติม Robux ก็ยังมีนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปฝากด้วยฮะ มา ตอนนี้เป็นเวลาดึกนะ ผมจะพูดเอาปากใกล้ไมค์แล้วกัน จะไม่ได้พูดเสียงดังนะครับ เพราะว่ามันดึกมากแล้ว มา มาดูในส่วนของ part ที่หนึ่งครับ อันนี้เอ่อผมเอามาจากช่องของต่างประเทศนะ ใน quest ที่หนึ่งนะฮะ ถ้าใครขึ้นข้อความแบบนี้จะสังเกตว่ามันมีขีด เอ เอ็น เริ่มต้นด้วย เอ เอ็น นะฮะ ลงท้ายด้วย The Light เราจะต้องหา Abyssal ผมเปิดวิกิควบคู่แล้วกันนะครับ Karel Emperor ซึ่งตัวเนี้ยมันต้องติด Abyssal นะครับ เราสามารถไป Remutate ได้ ผมเหมือนจะไม่มีเบ็ด Abyssal เนี่ยใช้เบ็ดที่ติด Abyssal ไปตกก็ได้นะครับนะฮะประเด็นคือเราต้องติด mutate นี้ ซึ่งปลาตัวนี้จะสามารถหาได้ที่ Grand Rift นะครับนี่เราก็ไปดูเลยนี่นะฮะลงไปข้างใต้ที่ Grand Rift สามารถหาได้ที่ Grand Rift นะครับตัวนี้ผมได้หรือยังก็ไม่รู้นะ นี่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 ต้องติด Abyssal นะครับตัวนี้สำหรับใครที่ขึ้นข้อความแรกแบบนี้นะฮะ ส่วนข้อความที่สองนะฮะ in grass เราจะต้องหาปลาคอยที่ติด shiny ซึ่งเราจะต้องไปตกที่ Atlantic นะครับ ซึ่งเราจะต้องไปโซน Sunken Sunken ก็คือไอโซนเขียวๆเนี่ยตรงนี้เลยนี่นะครับนี่นี่นี่ให้เราเดินเข้าไปข้างในให้ลึกที่สุดไม่ต้องดำน้ำนะ เดินเข้าไปมันจะขึ้นว่า Sunken Pool ใช่ไหมอ่าให้เราไปตกตรงข้างๆไอตะขอสีเขียวเนี่ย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 นะครับแล้วก็ต้องไปติด shiny ด้วยถึงจะได้นะครับ ส่วนข้อความที่สามนะครับใน part ที่หนึ่งดูตามนี้เลยนะฮะตามขีดนี้เลย with Poseidon Storm the Void เราจะต้องหา Electric Void Angler ซึ่งผมได้ quest นี้มานะครับ quest เนี้ยมันจะต้องไปตกที่ Grand Rift เราจะตกที่ Grand Rift อย่างเดียวไม่ได้ ให้ไปที่ จี พี เอส นะฮะ เข้าเกมเปิด จี พี เอส น้ำวนแบบนี้ นี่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 น้ำวนแบบนี้ มันจะมีน้ำวนอยู่ สอง จุด แต่ทุกคนต้องไปที่ จี พี เอส เปิด จี พี เอส ไปตรงนี้เลยนะฮะ เพราะว่าถ้าไปตกน้ำวนผิดจุดมันจะไม่ได้ ซึ่งผมก็ไปตกได้มาแล้วสำหรับเจ้าตัวนี้ น้ำวนที่นู่นมันจะมีอยู่ สอง จุดนะทุกคน อย่าลืม นี่มันจะเป็น Atlantean Storm นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย ตัวนี้ต้องติด Electric นะครับ ถึงจะส่งได้ ใน part ที่ หนึ่ง ข้อความที่ สี่ นะครับ ตัวนี้เราจะต้องตก Flying Fish นะฮะที่ติด Shiny นี่นะครับ Flying Fish ที่ติด Shiny เราสามารถตกได้ที่ Ocean เลย ผมมองว่าตัวนี้ค่อนข้างยากนะ เพราะว่า Ocean มันค่อนข้างที่จะกว้าง แนะนำให้มาที่พิกัดตรงนี้นะครับ นี่นี่พิกัดตรงนี้เลย มาดูข้อความที่ สี่ นะครับ ใน part ที่ หนึ่ง ข้อความที่ สี่ ขึ้นแบบนี้นะฮะ Integrate เราจะต้องไปตก Mosaic Swimmer นะฮะ เจ้าตัวนี้สามารถตกได้ที่ Atlantis เหมือนเดิม แต่จะต้องไปอีกส่วนหนึ่ง นี่ส่วนตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งส่วนตรงนี้มันเป็นฝั่งไหนวะ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันเนาะ น่าจะเป็นฝั่งนี้ นี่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 ฝั่งคริสตัลที่เราขาย puzzle ประตู สอง อันนะฮะ อ่ะ นี่นะฮะ ก็คือเราต้องมาตกตรงนี้เลย ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า part ที่ หนึ่ง part ที่ หนึ่ง เราจะได้มาเป็น lantern นะครับ นี่นี่นี่ lantern แมว นี่ ส่วน part ที่ สอง เดี๋ยวผมจะบอกไปทีละอันละกัน ใน part ที่สองนะฮะ มันจะมีอยู่ ห้า quest เหมือนกันนะสำหรับ part ที่ สอง สุ่มเหมือนกัน สุ่มแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะสุ่มอยู่ใน ห้า quest นี่แหละ With a Carrot นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องไปหาพีปลา prismatic นะครับ นี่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 ปลาตัวนี้เลย ปลาตัวนี้จะหาได้ที่ Chem Zone เหมือนกัน ก็คือในชั้นที่ สี่ ของสกิล่านั่นแหละ ไปตามพิกัดได้เลย ไปตามพิกัดได้เลย ซึ่งมันจะต้องติดแครอทด้วย อ่ะ ถ้าใครนึกรู้ไหมถ้าใครนึกภาพไม่ออกนี่ ตกที่นี่นะครับ Mutate Carrot อ่ะ เราน่าจะต้องใช้เบ็ดแครอทไปตกนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ ผมไม่แน่ใจนะว่าไปรี แต่ผมว่าน่าจะรีไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเจอแครอทเลย น่าจะต้องใช้เบ็ดแครอทซึ่งเบ็ดแครอทเราจะต้องหาที่มัสโกรฟนะฮะ โอเค พอมาถึงมัสโกรฟมันก็จะอยู่ตรงไอ้ฝั่งขวามือนะฮะ เป็นถ้ำตรงนี้เลย นี่นี่เข้าไป มันจะมีเบ็ดแครอทอยู่ตรงนี่นี่นะครับผม ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน น่าจะต้องใช้ไอ้เบ็ดนี้ตก part ที่สองนี่ quest นี้ลำบากอยู่ <laughs> มาดูในส่วนของที่สองนะครับพาสเทลในข้อความที่สองนะครับ เราจะต้องไปตกปลาตัวนี้นะครับ Opalescent เหรอ Catfish ก็คือปลาดุกที่เป็น Opalescent นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เราจะตกได้ที่ Crystal Cove นะฮะ นี่ Crystal Cove ก็คือตรงที่ผมเปิดคลิปนั่นแหละ นี่ ที่นี่เลยนะครับ Crystal Cove ตกในบ่อตรงนี้เลย นี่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 ไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะจะต้องติดโมเสสซึ่งไอ้โมเสสผมว่ามันน่าจะรีได้ด้วยโมเสสนี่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 ส่วนข้อความที่ สาม นะฮะ In the Shadow อันนี้เราจะต้องไปตกที่เอาไว้ Enchant Bed อ่ะ นี่นะครับ ที่ Enchant Bed เราก็ลงไปข้างล่างเลย อ่ะ ที่นี่นะครับ ก็มาตกบ่อข้างๆได้เลยนี่บ่อตรงเนี้ย ซึ่งไอ้เจ้า quest นี้นะฮะ มันเป็นตัวนี่นะฮะ ที่ Keeper Leaf ก็คือเจ้าตัวนี้เลย ต้องติด Frozen ส่วนในข้อความที่ สี่ ซึ่งเป็นข้อความผมเอง เดี๋ยวผมจะอธิบายไปให้หมดก่อนแล้วค่อยมาทำกัน <laughs> Twilight นะฮะ In Twilight เราจะต้องหาปลา Twilight Goldfish ซึ่งตัวนี้สามารถหาได้ที่ Atlantis ที่ Sunken Depth Pool นะครับ ก็คือ สีเขียวเหมือนกัน ซึ่งผมมีแล้วแหละ อ่ะ ในนี้นะครับนี่ เราก็ตรงไปเลย เราจะเจอบ่อแรกยังไม่ตกครับ เราไปตกบ่อที่สองนู่น ต้องติด Aspen Fortune ได้จาก Magma Rod ครับ หรือว่า Volcanic Rod ซึ่ง Volcanic Rod นี่เราไม่ได้ซื้อจ้ะ <laughs> เดี๋ยวผมเข้าไปทำนอกรอบแล้วกัน โอเค ก็คือเราจะต้องหาจริงๆมีผมมี Magma Rod อยู่นะ แต่ไม่น่าจะสู้ปลาไหวนะครับ เจ้าเจ้าเบ็ดตัวนี้ Magma Rod หรือว่า Volcanic Rod ก็ได้นะครับ ต้องติด mutate นี้เท่านั้น ส่วนข้อความสุดท้ายนะครับของ part ที่สอง เราจะต้องหาตัวปลา Midnight Axolotl นะครับ Midnight Axolotl นี่ เราจะหาได้ที่ Desolate Deep นะครับ Desolate Deep ตรงนี้เลยข้างในนี้เลย ซึ่งเจ้า Axolotl นี่ต้องติด Luna Luna นี่คือสามารถไปรีได้นะ รี mutate ได้เจอง่ายอยู่ ทุกครั้งที่ผมรีหาอะไรผมจะเจอ Luna ตลอด เพราะว่ามันคูณไม่เยอะครับ มันคูณ สองจุดห้า แล้วมันสามารถหาได้ หรือว่าหาจากเบ็ดตัวนี้ก็ได้ นี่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 เบ็ดนี้มันถ้าผมจำไม่อ่าถ้าผมจำไม่ผิดเป็นเบ็ดที่ใส่โค้ดเอานะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันอะน่าจะใช่เป็นเบ็ดที่ใส่โค้ด ซึ่งมันนานมากแล้ว มันน่าจะหาไม่ได้แล้วตอนนี้ ตัวหลักผมมีอยู่แต่ตัวรองไม่น่ามี อันนี้ก็เอาไปรีหาง่ายกว่านะครับอ่ะในส่วน part ที่สามนะครับ ข้อความแรกไม่มีนะครับ <laughs> อันนี้ต้องขออภัยจริงๆ คือข้อความแรกที่ผมไปหามาคือมันไม่มีนะฮะ ส่วนข้อความที่สองนะครับ จะเป็นตัวที่เป็นเจ้าปลาตัวนี้นะครับ ปลาปลาดาบ อืม ผมอ่านชื่อมันไม่ออก ซึ่งตัวนี้มันสามารถตกได้จาก ocean เลย เป็นระดับ mythic นะฮะ ต้องติด Hex นะครับ หรือว่าไอ้เจ้าเบ็ดที่เป็นเบ็ดห้าร้อยเนี่ยแหละ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย นี่ตัวนี้นะฮะ สามารถตกได้ ซึ่งไอ้เจ้า mutate นี้สามารถรีได้เหมือนกัน ส่วนข้อความสุดท้ายของ part ที่สามนะครับ เหมือนเดิมครับ Luna Axolotl Midnight เหมือนไอ้ quest part ที่สองอันสุดท้ายเลย <laughs> ส่วน quest อีก quest หนึ่งนะครับ ที่เป็น quest ของสกิล่าชั้นที่สี่นะครับ อันนั้นเราจะต้องเวล หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ถึงจะกดรับได้นะ อันนี้คือข้อมูลจากที่ผมไปดูเข้ามาเหมือนกันเนาะ อันไหนผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะฮะ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมขอไปทำนอกรอบแล้วกัน เพราะว่าน่าจะไม่ไหวสำหรับเจ้าตัวเบ็ดแมกมานะครับ น่าจะต้องไปหาอีกเบ็ดหนึ่งที่อยู่ในชั้นที่หนึ่งแล้วค่อยไปตกอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้ข้อมูลไปก็ขออภัยจริงๆครับ ผมหาได้แค่นี้ คือจริงๆจะหาให้ครบแล้วตอนนี้สี่ตีสี่ครึ่งนะครับ ต้องต้องขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าฮะ